หมวดนำปฏิบัติ เรื่องที่หนึ่ง เป้าหมายอยู่ที่ฝึกใจให้ปล่อยวาง
นั่งสำรวมกาย สำรวมจิตใจ ปรับ ร่างกายจิตใจ ให้สบาย ทำกายให้คลี่คลาย ทำใจให้ปล่อยวาง กายสละละวาง ใจว่าง ใจเบา ใจไม่เอาอะไรทั้งหมด ปลดปลงลงวาง ว่างสบาย รับรู้ ดูสภาวะธรรมอันใดก็ ปล่อยวาง รู้ขณะใดก็ปล่อยวางขณะนั้น รู้ตรงไหน ก็ปล่อยตรงนั้น หัดปล่อยหัดวาง เป้าหมาย หรือผลของการปฏิบัติ อยู่ที่การปล่อยวางได้ เบื้องต้นเบื้องปลายก็ให้มันสอดคล้องกัน เบื้องต้น คือการระลึกรู้ก็ ระลึกรู้อย่างปล่อยวาง ฝึกหัดใจตัวเอง ให้ละให้วาง แต่ในความวางนั้นก็ยังรู้อยู่ ไม่ได้วางทิ้ง ไม่ได้ทิ้งขว้าง ยังรับยังรู้อยู่ แต่เป็นความรู้ที่ปล่อยวาง คือรู้อย่างไม่ว่าอะไร รู้อย่างไม่ บังคับ รับรู้อย่าง ไม่ยินดีไม่ยินร้าย เรียกว่ารู้สักแต่ว่ารู้ ปล่อยสภาวะเขาเป็นไปของเขา ทำใจยังไงก็ได้ ไม่จัดแจง ไม่กดข่ม ไม่ขัดขืน ไม่ฝืนสภาวะ มีความระลึกสังเกตอยู่ ระลึกสังเกตพิจารณา สภาวธรรมต่างๆ เนี่ยที่กาย ก็สังเกตไป ทั่วกาย ในความรู้สึก มีความรู้สึกเย็นเย็น มีความรู้สึกตึงตึงหย่อนหย่อน ไหวไหว กระเพื่อมสะเทือน ความเย็นความร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึง รู้สึกสบายรู้สึกไม่สบาย นี่อย่างรู้ ที่กายเนี่ยที่เป็นสภาวะก็มีอยู่ มีรู้สึก แม้ความรู้สึกจะเล็กๆน้อยๆก็ตาม รู้สึกไหวๆเล็กๆน้อยๆกระเพื่อมกระเพื่อมสะเทือนสะเทือน ความสุขความทุกข์เล็กๆน้อยๆก็กำหนดรู้ได้ ตึงนิดๆหน่อยๆเย็นนิดๆหน่อยๆ พร้อมระลึกสังเกตจิตใจ สังเกตดูจิตใจขณะนี้ ว่าใจเนี่ยมันเป็นธาตุรู้อยู่ มันเป็นผู้รู้ผู้ดูอยู่ และใจนี้ก็มีความรู้สึก มีการตรึกนึก มีความรู้สึกปรุงแต่งอยู่ ที่เรียกปรุงแต่งก็คือมัน มีวิตกวิจาร มีสัญญาสังขารปรุงจิต เป็นอาการ เป็นความรู้สึก เนี่ยจิตมันจะมีความรู้สึก อย่างรู้สังเกตดูจิตจิตนี่มัน รู้สึกสบายใจ หรือไม่สบายใจ สุขใจหรือทุกข์ใจ ก็รับรู้ไปเฉยๆนั่นนะ สังเกตจิตว่ามันเศร้าหมอง หรือมันผ่องใส มันผ่องใสก็รู้ความผ่องใส มันหม่นหมองก็รู้ความหม่นหมอง มันขุ่นขุ่นในใจ หรือมันแช่มชื่นเบิกบาน ต้องอย่างสังเกตดู ในจิตใจ ขุ่นมัวผ่องใส สบายใจชื่นใจ สงบเย็น หรือเร่าร้อนอยู่ มันร้อนใจ ก็ดู ดูก็ดูไปเฉยๆ สงบใจ หรือไม่สงบใจ มันอยาก มีความทะยานอยาก หรือมันปล่อยวางอยู่ ในขณะดูใจมันก็มีเสียงดังสลับเข้ามา มีเย็นสลับเข้ามา มีไหวสลับเข้ามา ก็ดูใจซิว่าใจนี่มันก็ มีแล้วก็หมดไปไหม มันคงที่ตั้งอยู่ถาวร หรือมันปรากฏแล้วก็หมดไป ความคิดคิดดับไหมคิดหมดไปไหม ได้ยินเสียงดับไปไหม เนี่ยรับรู้ ดูสภาวะที่มัน เกิดขึ้นหมดไป สิ่งนี้เกิดหมดไป อีกสิ่งนี้เกิดขึ้นหมดไป มันสักแต่ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นหมดไปหมดไป คือไม่ใช่ตัวเราของเรา ความเย็นความร้อนอ่อนแข็ง ไม่ใช่ตัวเราของเรา กายนี้ก็ไม่ใช่เราของเรา ความสบายไม่สบายก็ไม่ใช่ตัวเราของเรา ความจำได้หมายรู้ ก็ไม่ใช่ตัวเราของเรา เพราะว่ามัน มีแล้วก็หมดไปมีแล้วหายไป บังคับไม่ได้ เย็นกระทบแล้วก็ดับไป เย็นกระทบแล้วก็ดับไป รู้สึกเย็นก็บังคับไม่ได้ ใจที่รู้ใจที่ดูก็หมดไปรู้ก็หมดไป เกิดดับอยู่ บังคับไม่ได้ ไม่มีตัวตน ความเป็นจริงมันเป็นอยู่อย่างนี้ รู้อยู่อย่างนี้เรียกว่ามีปัญญาเกิดขึ้น มีญาณปัญญา มีวิปัสสนาเกิดขึ้น รู้เห็นความจริง ทุกสิ่งมีแต่ความหมดไป ดับไป ไม่ใช่ตัวตน ดูใจให้ดี ใจมันเผลอ ใจมันเผลอก็รู้ รู้ว่าเผลอ ใจมันเคลิ้มเคลิ้ม ใจมันลืมไป เผลอไป กลับมีสติขึ้น ก็รู้ว่าใจมีสติเป็นอย่างลักษณะมีสติ รู้ในกายในใจ เสียงดังมามันก็ดังเข้ามาในตัวเนี่ย รู้อยู่ในตัว ไม่ส่งออกไปข้างนอก ใจมันกวัดแกว่งไหม ทรงตัวอยู่ หรือมันไหว มันส่งใจออกนอก รู้สึกรู้ตัวขึ้น รู้ใจขึ้น ปล่อยอยู่เสมอ ปล่อยวางอยู่เสมอ ปล่อยไม่เป็นก็ บอก เตือน สอนใจตัวเองว่าปล่อยวาง เป็นระยะระยะปล่อยวางนะ ปล่อยวาง ไม่เอาอะไร ปล่อยวาง ปล่อยวาง จิตใสๆใจที่เบิกบานก็จะปรากฏขึ้น เมื่อปล่อยวาง เมื่อคลายจากความอยากความยึด จิตใสๆใจที่เบิกบาน ก็จะปรากฏขึ้น ในความเบิกบานก็รู้อยู่ ถ้าไม่รู้ รู้ตื่น เบิกบาน คุณชาติแห่งพุทธะ น้อยๆได้ผุดขึ้นในใจ ความรู้ความตื่นความเบิกบาน เรียกว่าพุทโธ สภาพรู้ตื่นเบิกบาน ปรากฏขึ้นในใจ เด่นอยู่ในใจ ใจใสๆ ใจเบิกบาน มีความสุข มีความอิ่มเอิบ มีความเย็น มีความสงบระงับ ดับร้อนผ่อนทุกข์ เป็นสุข สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี สงบ จากอารมณ์สงบจากกิเลส ใจเบาใจว่าง ก็ดูความสุข สุขหนอ สุขหนอ อยู่คนเดียวก็มีความสุขได้ อิ่มยิ้มอยู่ในใจ ใจที่มันมีความสุขใจที่มันเบิกบาน แล้วก็ประคับประคองไว้ ประคับประคอง พอดีพอดี ไม่เพ่ง และก็ไม่เผลอ ประคอง รู้ดูเบาๆ เกิดความรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ทั่วกายทั่วใจ รู้กายก็รู้ใจ รู้ใจก็รู้สึกกาย จะพบความว่างจากตัวตน ดูไปแล้วไม่มีตัวตน ไม่มีเรา ไม่ใช่ของเรา ในความนิ่งนิ่ง ก็รู้ผู้รู้อยู่ ผู้รู้ที่กำลังรู้ความนิ่ง สังเกตใจผู้รู้ผู้ดู หยุด ใจไว้นิ่งๆ ไม่วิ่งไปตามอารมณ์ เนี่ยเมื่อที่สุดก็หยุดใจไว้นิ่งๆ รู้ทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเอง มีความเกิดมีความดับ เป็นธรรมดาของมัน ชีวิตนี้ก็คือธรรมชาติที่เป็นธรรมดา ธรรมชาติก็คือไม่ใช่ตัวตน สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเราของเรา ธรรมดาก็คือมันต้องเป็นของมันอย่างนั้น มีความเกิดความเสื่อมไปเป็นเช่นนั้นเอง ไม่เที่ยงอย่างนั้นเอง เป็นทุกข์อย่างนั้นเอง บังคับไม่ได้อย่างนั้นเอง เรียกว่าต้องเป็นเช่นนั้น เป็นเช่นนั้น เป็นอย่างนั้น ตามเหตุตามปัจจัย เหตุเกิดผลก็เกิด เหตุดับผลก็ดับ จะไปเอาอะไรกับมัน ก็วาง เมื่อวางก็ว่าง ยอม จะทุกข์ ก็ยอม ปรับใจให้ยอม ยอมรับตามสภาพที่เขาจะเป็นไป ถึงจะทุกข์แค่ไหนแต่ใจก็ยอม มันเป็นสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นสิ่งที่เป็นภัย เห็นเป็น สิ่งที่น่ากลัว รูปนามเกิดดับเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นโทษเป็นภัย เห็นเป็นทุกข์ เบื่อหน่าย ก็ต้องยอมยอม ไม่มีทางอื่น ทางเดียวคือยอม ยอมต่อความทุกข์ ไม่ทุกข์ด้วย ยอมกับตามสภาพ ยอมอย่างดุษณีภาพ ไม่ขัดไม่ขืนไม่ฝืนสภาวะ สังขารไม่เที่ยง สังขารเป็นทุกข์ เบื่อหน่าย คลายความกำหนัดยินดี มันจะทุกข์ก็ทุกข์ ยอม ทำใจให้ยอม จิตที่มีความสามารถเป็นจิตที่ยอมได้ ปฏิบัติธรรม ที่จะเก่งไม่ใช่เอาชนะ การจะเอาชนะคือการพ่ายแพ้ แต่การยอมเป็น เนี่ยคือความเก่ง ความกล้าหาญ ความสามารถของจิตคือจิตที่ยอมเป็น ยอมมันก็เย็น ไม่ยอมก็ยุ่งยาก มีทุกข์ ไม่ทุกข์ด้วยยอม ยอมรับ มันเชิญตามสบาย จะทุกข์จะ เป็นยังไงก็ยอม เนี่ยทางหลุดรอดทางหลุดพ้น คือจิตที่ยอมได้ ไม่หลบไม่หนี ไม่กดไม่ข่ม ไม่จัดแจงอะไร ไม่ทำอะไรให้เป็นอะไร